ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าไม่มีการใช้ไม่มีการนำไปปฏิบัติ ก็คงจะไม่เห็นที่เป็นรูปธรรม แต่ส่วนหนึ่งและที่สำคัญก็คือผมได้เดินทางไปที่มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องที่จังหวัดชลบุรี ได้ไปพบกับดร.วิวัฒน์ ศัลยกำธรหรือว่าอาจารย์ยักษ์ ผู้ที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชาไปใช้และเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม ไปดูครับว่าที่มาบเอื้องมีความสำเร็จอย่างไรและได้ต่อยอดไปพื้นที่ไหนบ้าง การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ลงสู่การปฏิบัติ อาจารย์ยักษ์วิวัฒน์ ศัลยกำธรถือว่าเป็นผู้มีบทบาทสำคัญ
5 เรื่องนี่แหละคือหนึ่งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงความพอเพียงนี้เราไม่ได้เริ่มจาก จะปลูกอะไรแล้วจะขายเอาเงินเราเริ่มจะทำยังไงจะฟื้นฟูดินขึ้นมาให้ได้ทำไงจะมีข้าวกินทำไงจะมีผักกินทำไงจะมีสมุนไพรทำไงจะมียา ทำไงถึงอากาศจะเย็นเราจะแก้ปัญหาวิกฤตของโลกทุกเรื่องเอามาทดลอง โดยไม่สนใจว่าเอ้ยมันจะ ทำรายได้หรือเปล่า ถามว่าเราจะอยู่ได้ไงเอามันก็อยู่ได้ ด้วยการให้นี่แหละเราทำเพื่อให้เพื่อพิสูจน์คนมาเห็นเขาก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือเราคิดว่าคำสอน ที่ทรงคุณค่านี้มันไม่ควรจะ เอามาเขียนไว้ในกระดาษแล้วไปขึ้นหิ้งไว้เฉยๆมันควรจะมาลงกับชีวิตจริงๆของผู้คน คือผมเห็นว่าสิ่งที่กำลังเกิดกับโลกใบนี้ ทั่วไปทั้งในและต่างประเทศที่เคยเห็นมาเนี่ย วิธีการที่เขาทำกันอยู่แบบคนรวยใช้เทคโนโลยีสูงใช้เครื่องจักรใช้พลังงานมากๆอย่างเงี้ย คือยิ่งก่อยิ่งแก้ปัญหายิ่งก่อปัญหาใหม่แก้ปัญหาเก่าหนึ่งไปก่อปัญหาใหม่10อะไรเงี้ย ที่การที่เขาทำกันอยู่ทั่วโลกผมไม่เชื่อ ผมก็คิดว่าพระราชทานวิธีแก้ปัญหาแบบคนจน ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งเหมาะกับบ้านเราแล้วก็ประหยัดมากเลยที่สำคัญคือไม่ต้องไปเอาพลังงานอื่นนะมาทำลาย พอเอามาแก้ปัญหานี้ก็ต้องไปสูญเสียพลังงานก็ก่อปัญหาใหม่อย่างเงี้ยไอ้วิธีการนี้มันไม่ก่อปัญหาใหม่ มันควรจะให้ประชาชนได้มาพบเห็นแล้วเอาไปทำตามได้ทั่วโลกมันแก้ปัญหาได้
ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องจังหวัดชลบุรี ด่านทดสอบแรกที่อาจารย์ยักษ์หันหลังให้กับงานราชการ มุ่งขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ
คือที่นี่เนี่ยที่เลือกเพราะเหตุมันยาก3อย่างหนึ่ง มันเป็นดินดานซึ่งเรามาสำรวจแล้วผมพาผู้เชี่ยวชาญดินมาดูแล้วเขาบอกอย่าทำที่นี่ยังไงก็ไม่สำเร็จ ไม่มีทางเราก็เลยอยากเลือกพิสูจน์ว่า ด้วยทฤษฎีพระเจ้าอยู่หัวมันจะทำได้จริงหรือเปล่าอยากพิสูจน์อันที่สองเนี่ยมันเป็นเขตเงาฝนปกติ ฝนส่วนใหญ่มันจะ พัดมาแล้วก็วิ่งเลยไปเป็นเงาแล้วก็ไม่ตก ก็จะตกประมาณสัก800มิลลิเมตรคือน้อยกว่าอีสานเท่าตัว ค่าเฉลี่ยประมาณ800แล้วก็เป็นที่แห้งแล้งอันที่3เนี่ย นี่เป็นเขตอุตสาหกรรมกับเขตท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นแรงงาน จะเข้าไปอยู่อุตสาหกรรมกับท่องเที่ยวหมดเพราะฉะนั้นก็จะยากทั้ง3อย่าง เราก็อยากพิสูจน์ว่า กระแสสังคมมันวิ่งวิ่งไปหาอุตสาหกรรมไปหาเรื่องท่องเที่ยวไปหาเงินหมดแล้วไอ้วิธีอย่างเงี้ยมันจะมาอยู่ได้หรือเปล่าก็ ถ้าปรัชญานี้เป็นจริงก็ต้องอยู่ได้ ก็เลยเลือกที่นี่ ชัดมากเลยที่นี่เนี่ยเรามีต้นไม้เกิดขึ้นมีเมล็ดเอามาเพาะแจกกัน หรือเราจะทำอะไรขึ้นมาเราก็วางแผน ทุกวันนี้วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์เราก็ให้ความรู้ฟรีกำลังชวนกันบอกอ่ะระดมข้าวระดมปลามาให้อาหารฟรีด้วย ทุกวันอาทิตย์คนจะมาเรียนรู้ที่นี่มาเรียนฟรี มา พยายามจะให้อาหารฟรีด้วย เพราะพอเราเปิดอบรมให้ฟรีคนที่มาเรียนเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่มีอะไร เราก็ไม่ได้คิดเราคิดไม่ถึงเขาก็เอ้ยแล้วเขาก็มาแอบศึกษาดูเอาแล้วอยู่กันยังไงมีค่าใช้จ่ายอะไรกำลังก่อสร้างเนี่ยมีตังพอไหมเขาก็เห็นเขาก็มาช่วยเรา ก็ไปเก็บตังค์เขาก็อาจจะหัวหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทใช่ไหมมือหนึ่ง แต่ว่า สิ่งที่เขาหยิบยื่นมาช่วยเรา มันมูลค่ามากกว่า ตัวเงินที่เราจะไปเก็บจากเขาอย่างนี้เป็นต้นคือให้เนี่ยยังไงก็ดีกว่าขาย ได้ชัดเจนอยู่มา20 ปีแล้วเนี่ยศูนย์นี้อยู่มาถ้านับจริงๆก็26 27 ปีแล้วเนี่ย ก็อยู่ได้ด้วยกันให้นี่แหละ แต่มันก็โตขึ้นมาเรื่อยเหมือนผมมาอยู่ครั้งแรกก็เหมือนพระธุดงค์มาปากกรดนั่นแหละเอามาตัดเหล็กก็นอนที่เล้าหมูนี่แหละเหมือนพระธุดงค์เลย คนก็มาช่วยกันมากขึ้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 นจนมันมีทุกอย่างอย่างเงี้ย 5-6 เรื่อง ก็เกิดจากการให้ทั้งนั้น
ณ ศูนย์เรียนรู้ตลอดชีวิตที่แสดงผลสัมฤทธิ์ของการนำศาสตร์พระราชา ด้านการจัดการ ดิน น้ำ ป่า มาฟื้นฟูระบบนิเวศ พลิกฟื้นผืนดินดานให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ สร้างสมดุลต่อระบบการผลิตภาคการเกษตร พัฒนาสู่ชุมชนที่ดำเนินวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เหมือนสร้างวัดเนี่ยพระเดินธุดงค์มาตัวเปล่าๆกดปากปึ้งชาวบ้านศรัทธาก็มาช่วยกันสร้างเหมือนกันนี่ก็เหมือนเอากดมาปากกับผมมานอนในเล้าหมูเนี่ยเหมือนกดปากเป๊ะเลย คนก็ศรัทธาก็มาดูกันช่วยกันทำ2 คน 3 คน 5 คน 10 คนเดี๋ยวนี้อบรมไปตั้งเกือบ500 รุ่นแล้ว แล้วที่นี่เนี่ย พอเราทำต้นแบบความสำเร็จได้ผู้คนก็จะเฮลโลกันมาเรียนรู้จากทั่วโลก ในประเทศก็ทั่วทุกจังหวัดอย่างเห็นแล้ววันนี้ มาครบทุกจังหวัด กระทรวงมหาดไทยเนี่ยไปคัดเอากำนันผู้ใหญ่บ้านมาทุกจังหวัดเอามาเรียนรู้ที่นี่ แล้วก็บางทีก็เอานายอำเภอมาเรียนบางที ก็หวังว่าจะให้มันเป็นที่ที่คนมาเรียนรู้เข้าถึงได้ง่าย
ศาสตร์พระราชาเป้าหมายคือการพัฒนาคนตลอดทุกช่วงชีวิต
คือพอเราทำสำเร็จเนี่ยก็มีคนทุกกลุ่มทุกอาชีพทยอยมาดู แล้วก็เริ่มสนใจก็เลยไปเอาคนในองค์กรไปตั้งเป็นโครงการ และคนองค์กรมาอบรม ทั้งเอกชนทั้งรัฐทั้งมหาวิทยาลัยทั้งโรงเรียนก็มาทำหลักสูตรร่วมกัน ผมก็ train เขา HR เราก็สอนเขาว่าคุณไปทำ training need survey มาก่อน ว่าคุณ need อะไรองค์กร need อะไรคนในองค์กร need อะไร แล้วก็มาจัดหลักสูตรให้มันเหมาะสมกับเขา คือมาวัดตัวก่อนแล้วค่อยตัดเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็ทำหลักสูตรให้บริการทุกกลุ่ม นั้นคนที่มาเรียนที่นี่จึงมีทั้งเด็กอนุบาล เด็กอนุบาลเนี่ยอยากจะรู้ขั้นตอนวิธีข้าววิธีปลูกข้าวก็4 เดือนก็ทยอยมาเนี่ยครบ4 เดือนเขาก็เห็นเต็มทั้งวงจร ไปจนถึงนักศึกษาปริญญาเอก นักศึกษาปริญญาโทนักศึกษาป.เอกป.เอกเขามาเรียนกันที่นี่มาอยู่กันนานเลยแหละ เขาก็เลยเห็นว่านี่มันเป็นมหาลัยยิ่งใหญ่กว่ามหาลัยของเขา ที่เขาเรียนปริญญาเอกอยู่เนี่ยเพื่อเอากระดาษเนี่ย องค์ความรู้ที่เรียนกันมา3 ปีเนี่ย มันมาอยู่ที่นี่เพียงอาทิตย์เดียวเนี่ยเขารู้สึกว่าที่นี่ให้ความรู้เขามากกว่าเขาจึงเรียกมันว่ามหาวิทยาลัย แต่บังเอิญ มันทำด้วยคอกหมูที่นี่มันเป็นเล้าหมูเก่า ก็เลยเรียกว่ามหาลัยคอกหมู
ความสำเร็จจากการฟื้นฟูระบบนิเวศพลิกพื้นดินที่ไม่มีใครคิดว่าจะสร้างป่าให้อุดมสมบูรณ์กลายเป็นศูนย์เรียนรู้และถ่ายทอดศาสตร์พระราชาไปยังพื้นที่ส่วนอื่นของประเทศที่กำลังประสบวิกฤตดินน้ำป่า
ใช่เพราะที่นี่เราทำที่เดียวเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าแล้วบนดอยล่ะที่ slope ไม่เหมือนนี่จะทำยังไงมันก็ต้องเคลื่อนกำลังเราไปบนดอย ตอนนี้ยิ่งดอยโล้นกำลังรุนแรงมากแล้วก็ไปเลยพื้นที่ดอยโล้นนี่ก็ไปจับมือกับชาวบ้านไปจับมือกับโรงเรียน ไปจับมือกับมหาลัยที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆก็ไปศึกษาเรียนรู้เอาปรัชญาพระองค์ท่านไปบางทีก็เอาทฤษฎีไปบางทีเอาไปเฉพาะเทคนิคแล้วแต่5เรื่องเนี่ยเอาไปแล้วไปจับมือกับภูมิปัญญาของท้องถิ่นนั้นๆก็แก้ปัญหาให้ได้ นี่แม่ละมาดแม่ละมาดนี่ถือว่า เริ่มจากรายเดียวแท้ๆลุงกาลีเป็นกะเหรี่ยง พอทำปั๊บผลผลิตข้าวมันสูงกว่าสัก4 เท่า5 เท่า คนก็ตกใจกันมันเป็นไปได้ไงก็นี่ไงเขาทำให้ดูเขาอธิบายกันเองเราก็ไม่ต้องไปสอน มันก็เฮโลโลทำตามกันก็เวลานี้เป็นเวลาดีที่สุดเพราะว่า ช่วงที่ฝนหยุดแล้ว เขาเก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้ว ที่ดินยังล้างอยู่ยังว่างอยู่เขากำลังจะปลูกซ้ำใหม่ ก่อนปลูกเนี่ยต้องไปคุยเขา ให้เขาเห็น ต้องมีคนกล้าหาญลุกขึ้นทำตัวอย่างให้ได้1 ราย พอเขาพบว่าตัวอย่าง1 รายนี้ เขาปลูกข้าวโพดก็งามกว่าเดิม2 เท่า3 เท่าเขาแบ่งส่วนหนึ่งไปปลูกข้าวข้าวก็เหลือกินไปปลูกผักผักก็เหลือขายไปปลูกป่าป่าก็ได้ประโยชน์ไม่ใช่ป่าแบบที่กรมป่าไม้ปลูกเป็นป่าที่ชาวบ้านปลูกเขาได้ประโยชน์4 อย่างอย่างที่ตรัสไว้ให้รับสั่ง การสร้างป่าแบบนี้พอทำพื้นที่เล็กๆหมดแรงไอ้ที่ที่ไม่ได้ทำเหลือป่ามันฟื้นก็เรียกว่าการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกนี่ตรงกับแนวพระดำริทั้งหมด มันก็ได้ป่าคืนมาอย่างหมู่บ้านเดียวเนี่ยใช้เวลาเพียงปีเศษๆได้ป่าคืนมาเกือบ500 ไร่ทั้งที่ยังไม่ได้ปลูกเลย แต่พื้นที่ที่ถูกกันออกมาทำนาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกป่า3 อย่างที่ได้ประโยชน์4 อย่าง เพราะใช้พื้นที่เพียง 10% ของพื้นที่ 80-90% ก็ฟื้นคืนเป็นป่ากลับมาไอ้นี่คือวิธีแบบพระเจ้าอยู่หัวตรัสเป็นวิธีบริหารที่แบบคนจน จะไม่ได้ผล
ศาสตร์พระราชาในเรื่องของการจัดการน้ำดินและป่า ซึ่งทำสำเร็จแล้วที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง และโมเดลนี้ได้นำไปใช้ในพื้นที่ป่าต้นน้ำในพื้นที่ภาคเหนือ ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นติดตามในช่วงหน้าครับ การจัดการด้านดินน้ำและป่าตามศาสตร์พระราชาซึ่งสำเร็จมาแล้วในพื้นที่มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องที่ชลบุรี โมเดลนี้ได้นำไปใช้กับพื้นที่สูงและเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำอย่างห้วยกระทิงที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ซึ่งผมได้ลงพื้นที่ได้ไปพบกับชาวบ้านที่นั่นและไปพบว่าสิ่งที่พวกเขาได้ประโยชน์จากการจัดการทรัพยากรธรรมชาติตามศาสตร์พระราชา มีผล คืนมาอย่างไรบ้างไปติดตามครับ บนยอดดอยสูงเสียดฟ้าความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 654 เมตร กะเหรี่ยงดอย 60 ครอบครัว อาศัยอยู่ที่บ้านห้วยกระทิง ตำบลพระธาตุ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตากมานานกว่า100 ปี ยึดอาชีพทำไร่เลื่อนลอย ต่อมาทางการประกาศเขตอุทยานแห่งชาติขุนพะวอเมื่อปี 2553 ปี 2554 เกิดการไล่จับชาวบ้านห้วยกระทิงในข้อหาบุกรุกป่า กลายเป็นปัญหาความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่เป็นดังกระแสพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงต้องการให้คนอยู่กับป่าได้
พี่น้องที่นี่เป็นกลุ่มโบสถ์เป็นเครือข่ายของสภาคริสตจักรเรา ครับมาทำงานบนพื้นฐานของพี่น้องที่เป็นคริสต์ เป็นชาวคริสต์ ก็พี่น้องก็เดือดร้อนมีปัญหาเรื่องการอยู่กับป่านี่แหละ ก็ เข้าป่าไม่ได้ ก็ พูดตรงๆก็คือว่าเจ้าที่อุทยานก็มาไล่จับ ทุกวันนะในช่วงก่อนๆก็มีปัญหากันมากเลยว่า ชาวบ้านก็ทำมาหากินไม่ได้ ครับโดยเฉพาะวิถีชีวิตที่เป็นระบบ ไร่หมุนเวียนที่พี่น้องทำมาก่อน ก็ ล่าสุดก็โดนจับเมื่อปี54เนี่ยโดนจับ เกือบทุกวัน ก็มีครอบครัวหนึ่งที่เป็นครอบครัวของนายกาลีนี่แหละ โดนจับ6คนเลย ก็ เขาก็ ติดต่อไป ครับแล้วก็เข้ามาช่วยกันเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของคดีเรื่องอะไรต่างๆมาพูดคุยกับพี่น้อง ว่า เราเองอยู่กับป่ามาก่อนดังนั้นเราต้องลุกขึ้นมาจัดการพื้นที่นี้ ด้วยตัวของเราเองก็คุยกับพี่น้องอยู่ระยะหนึ่งนะครับ
คุยอยู่นานไหมครับกว่าจะเปลี่ยนพวกความคิดของพวกเขาได้
ก็ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าพี่น้องกะเหรี่ยงเนี่ยเขาค่อนข้างจะ ตื่นกลัวโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายเนี่ยก็จะ ไม่สู้อ่ะ ผมใช้เวลาประมาณเกือบปีกว่าจะพูดคุยกันได้ว่า เราจะขอจัดการพื้นที่บ้านห้วยกระทิงเนี่ย โดยใช้วิถีวัฒนธรรมของพี่น้องเผ่าปกยอ ก็ไม่ได้ง่ายนะ เพราะว่าคนกะเหรี่ยงเขาจะ รักอิสระรักสงบ ที่จะมาสู้กับพวกรัฐเนี่ยก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ใช้เวลาประมาณสักปีกว่า จัดเวทีประชุมกัน ก็เอากลุ่มทั้ง เจ้าที่อุทยานก็มาชาวบ้านในอำเภอ สภาทนายความก็มาจัดเวทีกันว่า ถ้าพี่น้อง จะ ลุกขึ้นมาจัดการพื้นที่ตัวเองเนี่ย โดยใช้ วิถีชีวิตวัฒนธรรม ก็หลังจากนั้นก็ โดยเฉพาะคดีพวกนี้นายอำเภอจะต้องสั่งไม่ฟ้องโดยเฉพาะ6รายที่เป็นครอบครัวของนายกาลี ก็นั่นเป็นจุดเริ่มต้น แล้วจากนั้นก็พี่น้องก็ลุกขึ้นมารวมตัวกันครับ เราก็คิดว่าต่อไปถ้าอุทยานจับ1คน ก็หมายความว่าจับคนทั้งหมู่บ้านใช้มาตรการพวกนี้ในต่อสู้ครับ
จากการช่วยเหลือของมูลนิธิสภาคริสตจักรในประเทศไทย ชักชวนให้ชาวบ้านเห็นความสำคัญของป่า เริ่มจากรณรงค์ปลูกป่าทำแนวเขตแผนที่ จากนั้นนำชาวบ้านไปฝึกอบรมที่มาบเอื้อง เมื่อกลับมาชาวบ้าน5รายนำร่องเปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเป็นการปลูกพืชผสมผสาน นับแต่นาทีนั้นศาสตร์พระราชาก็ได้ถือกำเนิดขึ้นที่บ้านห้วยกระทิง
ก็ต้องลุกขึ้นมาทำครับ เราก็จัดเรื่องของการปลูกป่า เนี่ยพื้นที่หลังโรงเรียนเนี่ย ก็เอาวันสำคัญสำคัญก่อนนะครับระดมกันปลูกป่า เสร็จแล้วจากนั้นก็ ทำแนวเขตแผนที่ สอนเขาเรื่องของการจับ GPS เนาะแผนที่แนวเขตทั้งหมด ครับเราก็ได้แผนที่มา แล้วก็แผนที่ลายแปลงทุกแปลงที่เป็นพื้นที่ตรงนี้ก็หลังจากนั้นก็คิดว่าทำแนวเขตทำแผนที่ก็ไม่พอ จะต้องเปลี่ยนวิถีการผลิตโดยเฉพาะเรื่องเกษตรที่เป็นเกษตรเชิงเดี่ยว <laughs> เป็นข้าวโพดเต็มไปหมดเนี่ยยังไงก็ไปไม่รอดพี่น้องก็มีแต่หนี้ ก็ ส่งไปอบรมกับอาจารย์ยักษ์ ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติที่มาบเอื้องครับก็มาคุยให้พี่น้องฟังว่า เนี่ยมันมีระบบเกษตรอย่างเงี้ยที่จะทำให้เราอยู่ได้โดยเฉพาะตามศาสตร์ของ พระราชาของเราซึ่งอาจารย์ยักษ์ก็ทำงานกับพระเจ้าอยู่หัวตั้ง16 ปี ก็ชวนพี่น้องไป ก็ชุดแรกก็ไปอยู่7คน ไปอบรมที่มาบเอื้องนะครับ อบรมเดือนกันยาครับ เดือนมีนาก็มาตามขุด เอาพื้นที่แรกก่อนอาจารย์ยักษ์ก็บอกว่า เอาพื้นที่แรกให้เห็น ว่าเราจัดการน้ำได้เราจะเปลี่ยนภูเขาที่มันหัวโล้นเนี่ยเป็นเขาหัวจุก นะครับโดยใช้ ระบบการจัดการน้ำ และปลูกพืชผักอาหารทุกอย่างที่กินได้ นะครับ
งานท้องถิ่นถ้าได้ผู้นำชุมชนเป็นผู้ริเริ่มจะสร้างแนวร่วมได้ไม่ยาก กำนันวิทยาพันปัญญากรกุลเป็นกลุ่มคนแรกๆของหมู่บ้านห้วยกระทิงที่เดินตามรอยศาสตร์พระราชา
เห็นชาวบ้าน เดือดร้อน นะ กำนันคิดว่า ส่วนกำนันนี่ ต้องเอาให้ชาวบ้านเห็นตัวอย่าง กำลังเป็นผู้นำชุมชน กำลังจะเอาตัวอย่างให้ได้ ก็เลย ให้กลุ่ม ให้ชาวบ้าน ไปอบรมที่ กสิกรรมธรรมชาติพระเอื้อ ที่ว่าศาสตร์พระราชาต้องมีโคกมีหนองมีนา ในนามีปลาในนามีข้าว ตอนแรกที่ว่าเริ่มต้นของกำนันเนี่ย ปลูกผักเนาะแล้วก็ปลูกไผ่ แล้วก็ ขุดนาข้ามบันได แล้วก็ขุดสาบ ขุดหนองน้ำขุดสาบอะไรเนี่ย แล้วก็ปลูกพืชที่กินได้ ทุกอย่างที่กินได้ปลูกหมดเลย คุยกับชาวบ้านว่าหลูกพองเพียเนาะ หลูนั้นตอนแรกปลูกกล้วยต้นหนึ่งแล้วก็ ข้างๆเนี่ยจะมีมะม่วงมี หลายๆอย่างที่ปลูกที่กินได้เนี่ย
มีบุกไข่ด้วย
มีบุกไข่ด้วย
เพียง2 ปีเศษที่ชาวบ้านห้วยกระทิง 17 ครอบครัว เปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาปลูกพืชแบบผสมผสาน ชุมชนได้ผืนป่ากลับมาแล้ว 300 ถึง 400 ไร่
ชาวบ้านบางคนดูเราอยู่ครับว่ากลุ่ม17นี่จะไปรอดไม่รอดเนี่ยนะเขาดูเราอยู่แต่พวกเราสู้เต็มที่ครับไม่ถอย ถ้าเพื่อพ่อเพื่อที่ว่าศาสตร์พระราชาเลยนะ จะให้คนเราอยู่กับป่าได้ป่าอยู่กับ โคอยู่กับป่า จะให้รอด ชุมชนเราเนี่ยอนาคตไม่กี่ปีนี้คิดว่าจะดีขึ้นถ้าแม้แต่กลุ่ม17นี่คิดว่าจะปลดหนี้ได้ แต่ที่จริงไม่ใช่ถาป่าแล้วนะ ป่าได้คืนมา ตั้งแต่อาจารย์ญาติอาจารย์นาเข้ามาเนี่ยได้ป่าคืนมาประมาณ 400-500 ไร่แล้วตอนนี้นะอันนี้กำนา รับรองเลย จะได้คือที่ว่าจับประธานลงมาเนี่ยสองคาถาเนี่ย ไม่กี่ปีข้างหน้านี่จะฟื้นคือเป็นป่าแล้ว ตอนแรกที่ว่า เครียดอะไรไม่ออกให้ชาวบ้านปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง กล้วยปลูกเป็นพี่เลี้ยงแล้วต่อมาจะปลูกพืชผลแล้วต้นไม้ยืนต้นที่ว่าอยู่กับป่าเนี่ยเนาะหลายๆอย่าง
เมื่อคนต้นน้ำรักและหวงแหนผืนป่า พวกเขาไม่ได้รักษาป่าให้กับตนเองแต่หมายถึงการรักษาป่าต้นน้ำให้กับคนกลางน้ำคนปลายน้ำ ได้มีน้ำกินน้ำใช้ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
หมู่บ้านนี้ตำบลนี้ก็เลยกำลังจะไปหัว จะให้ทำตัวอย่างให้ได้ที่หมู่บ้านนี้นะแล้วก็จะให้ลงพื้นที่ปลูกพืชเชิงเดียว ที่ผ่านมาเขาปลูกยี่ปลูกยี่มีนี่ครับ ที่ปลูกข้าวโพดนี่นะ ยี่ปลูกยี่มีนี่ก็เลย ไปทะเลาะกับ เจ้าที่ อุทยานด้วยก็เลยให้เจ้าหน้าที่อุทยานกับชาวบ้านอยู่การเป็นพี่เป็นน้อง อยู่ดีมีสุขจะให้ชาวบ้านอยู่ดีมีสุข ที่ กำนันคิดว่า บ้านห้วยเกิดทีนี้อยู่ต้มน้ำขอหล่อเรือตาโบไม่จะราวกะ ตาโบพระธาตุสอตาโบเลย อยู่ต้มน้ำต้องดูแลต้มน้ำดูแลป่าแล้วก็พี่น้องทาน พื้นล่าจะได้อยู่ดีมีสุขด้วยหรือกำนันขี้ตรงนั้นขึ้นมา ตอนนี้ที่ว่า ในว่า ทุกอย่างจะไม่ ใช้สารเคมีต่อไปอันนี้พยายามลบเมื่อก่อนส่วนกำนาเองเนี่ยแค่กำนาคนเดียวใช้ยาฆ่าหญ้า เสียหมดไป20กิโล30กิโลที่ผ่านมาปี2ปีนี้ไม่ใช้สักกิโลเลย
ในสัปดาห์หน้าผมยังอยู่ในพื้นที่ห้วยกระทิงอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก พื้นที่นั้นชาวบ้านได้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงการเพาะปลูกจากพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นพืชผสมผสานตามศาสตร์พระราชา
เราจะครองแผ่นดิน
พวกเขา ได้รับผลดีอย่างไรติดตามในสัปดาห์หน้าครับ
โดย คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชม